บทที่ 6 ความรักนำมาซึ่งความสามัคคี พลังของศาสนาเปลี่ยนคนเป็นคนดี เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม คริสตศักราช 1990 ซัดดัม ฮุสเซนประธานาธิบดีอิรัก บุกโจมตีคูเวต ซึ่งเป็นการจุดชนวนสงครามอ่าวเปอร์เซียขึ้น พื้นที่แห่งนี้เป็นชนวนความขัดแย้งมานานแล้ว ข้าพเจ้าเห็นว่าโลกจะถูกขับเคลื่อนไปสู่สงครามได้ ข้าพเจ้าลงความเห็นว่าผู้นำคริสเตียนและมุสลิมจำเป็นต้องหารือกันเพื่อยุติความขัดแย้งนี้ จึงเร่งทำทุกวิถีทางเท่าที่จะทำได้เพื่อหยุดยั้งสงครามที่ทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องสูญเสียชีวิต วันที่ 2 ตุลาคม ข้าพเจ้าได้จัดการประชุมขึ้นโดยแจ้งอย่างกระชั้นชิด เรื่องการประชุมด่วนสภาศาสนาโลก ณ กรุงไคโร ประเทศอียิปต์ เพื่อเร่งส่งสารแห่งสันติภาพให้กับผู้ที่มีอำนาจสูงสุดทางจิตวิญญาณในตะวันออกกลางและโลกมุสลิม หลายคนสงสัยว่าทำไมข้าพเจ้าซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับตะวันออกกลาง จึงจัดการประชุมเช่นนั้น แต่สำหรับข้าพเจ้าแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดามาก ข้าพเจ้าเชื่อว่าทุกศาสนาควรมีส่วนร่วมในการสร้างสันติภาพโลก ความขัดแย้งระหว่างศาสนาคริสต์และอิสลามจะก่อให้เกิดความขัดแย้งที่รุนแรงยิ่งกว่า ความขัดแย้งระหว่างประชาธิปไตยและคอมมิวนิสต์เสียอีก ไม่มีสิ่งใดจะน่ากลัวมากไปกว่าสงครามศาสนาอีกแล้ว ข้าพเจ้าส่งสารวิงวอนประธานาธิบดีจอร์จ เอ.ดับเบิลยู บุชซึ่งพยายามจำกัดขอบเขตความขัดแย้งอยู่แล้ว ให้หลีกเลี่ยงสงครามกับโลกอาหรับ แต่หันมาทำงานด้วยวิถีทางการทูตเพื่อให้ซัดดัม ฮุสเซนยอมถอนตัว ประธานาธิบดีบุชนั้นอาจคิดเพียงแค่จะทำสงครามต่อต้านอิรักเท่านั้น แต่โลกมุสลิมไม่ได้คิดเช่นนั้น สำหรับชาวมุสลิมแล้วศาสนาอยู่เหนือกว่าความเป็นรัฐชาติ ข้าพเจ้ากังวลว่าถ้าอิรักถูกโจมตีโลกอาหรับก็จะร่วมเป็นปรปักษ์กับสหรัฐอเมริกาและโลกคริสเตียนด้วย การประชุมด่วนณกรุงไคโรเป็นที่รวมผู้นำสูงสุดของชาวมุสลิมและผู้เชี่ยวชาญด้านศาสนาอิสลามจาก 9 ประเทศ รวมทั้งจากซีเรียและเยเมน สาระสำคัญของการประชุมก็คือการวิงวอนอย่างสุดกำลังเพื่อไม่ให้โลกอาหรับและชาวมุสลิมสนับสนุนคำกล่าวอ้างของซัดดัม ฮุสเซนที่ว่าสงครามนี้เป็นสงครามศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าสหรัฐอเมริกาหรืออิรักจะชนะ แล้วจะมีอะไรดีขึ้น จะมีคุณค่าอะไรหากนั่นหมายถึงระเบิดที่โปรยลงมาราวห่าฝนทำลายบ้านเรือน โรงเรียน และชีวิตบริสุทธิ์อันมีค่าของผู้คน การประชุมณกรุงไคโรเป็นเพียงหนึ่งในกิจกรรมสันติภาพของเราทุกครั้งที่เกิดวิกฤตในตะวันออกกลาง สมาชิกของเราจะทำงานโดยปราศจากความเกรงกลัวใดๆ และเสี่ยงชีวิตในสถานที่เกิดเหตุซึ่งมีอันตราย ช่วงหลายปีของความรุนแรงและการก่อการร้ายในอิสราเอลและปาเลสไตน์ สมาชิกของเราเดินทางในทันทีที่ได้รับแจ้ง และทำงานร่วมกับองค์กรหลักต่างๆที่ทำงานเพื่อสันติภาพ ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นกังวลทุกครั้งที่ส่งสมาชิกไปยังพื้นที่เสี่ยง แต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อเป็นการทำงานเพื่อสันติภาพ ข้าพเจ้าอาจอยู่ในบราซิลกำลังเตรียมดินเพาะปลูกภายใต้แสงแดดแผดกล้า หรือแสดงปาฐกถาในแอฟริกา แต่หัวใจข้าพเจ้าอยู่ที่บรรดาสมาชิกที่ยืนหยัดทำงานภายใต้สภาพแวดล้อมที่อันตรายในตะวันออกกลาง ข้าพเจ้าตั้งจิตอธิษฐานขอให้สันติภาพมาสู่โลกโดยเร็ว เพื่อว่าข้าพเจ้าจะได้ไม่ต้องขอให้สมาชิกไปยังแดนมรณะแบบนั้นอีก ในวันที่ 11 กันยายน 2001 เราทุกคนต่างอกสั่นขวัญแขวน เมื่อตึกแฝดเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์ในนครนิวยอร์กถูกโจมตีด้วยกลุ่มก่อการร้าย บางคนกล่าวว่านี่คือการปะทะกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ของสองอารยธรรมระหว่างศาสนาอิสลามกับคริสต์ แต่ข้าพเจ้ามีความเห็นต่าง โดยเนื้อแท้อันบริสุทธิ์แล้วศาสนาอิสลามและศาสนาคริสต์ไม่ได้เป็นศาสนาแห่งความขัดแย้งและการเผชิญหน้า แต่เป็นศาสนาที่ให้ความสำคัญต่อสันติภาพ ในทัศนะของข้าพเจ้าถือว่ามันเป็นทิฏฐิมานะที่จะตราหน้าศาสนาอิสลามว่าเป็นพวกหัวรุนแรง และกล่าวว่าศาสนาอิสลามและคริสต์มีรากฐานแตกต่างกัน ทั้งที่แก่นแท้ของทุกศาสนานั้นเหมือนกัน ทันทีที่ตึกแฝดถล่มลงมา ข้าพเจ้าได้รวบรวมคณะผู้นำศาสนาในนิวยอร์กและจากทั่วประเทศ อธิษฐานและคอยดูแลผู้ประสบภัย ทั้งยังเป็นกลุ่มแรกที่ขานรับเหตุการณ์ด้วยการไปยัง Ground Zero จากนั้นในเดือนตุลาคม ข้าพเจ้าจัดประชุมนานาศาสนาเพื่อสันติภาพในนครนิวยอร์ก ซึ่งเป็นการประชุมระหว่างประเทศครั้งแรกในนิวยอร์กหลังเหตุการณ์โศกนาฏกรรม การสนับสนุนสันติภาพอย่างรวดเร็วในช่วงสงครามไม่ใช่จู่ๆก็เกิดขึ้น หลายทศวรรษมาแล้วที่ข้าพเจ้าได้ทุ่มเทให้กับการส่งเสริมความปรองดองระหว่างศาสนา และจากพื้นฐานของการทุ่มเทเช่นนี้ เราจึงได้รับความไว้วางใจจากผู้นำศาสนาหลักต่างๆ ที่เดินทางมายังอิสราเอลในช่วงอินติฟาดอหรือไปยังนิวยอร์กอันเป็นผลจากเหตุการณ์ 11 กันยายน ในปี 1984 ข้าพเจ้าได้จัดให้มีการประชุมร่วมกันระหว่างนักศาสนศาสตร์ 40 ท่าน และเสนอให้มีการเปรียบเทียบคำสอนในคัมภีร์ของศาสนาคริสต์ อิสลาม พุทธ และศาสนาหลักต่างๆ ในโลก หนังสืออันเป็นผลมาจากความเพียรพยายามครั้งนั้น มีชื่อว่า World Scripture: A Comparative Anthology of Sacred Texts หรือคัมภีร์โลก การเปรียบเทียบเนื้อหาในคัมภีร์ศาสนา ตีพิมพ์เมื่อปี 1991 สิ่งที่พวกเขาค้นพบก็คือ พระคัมภีร์ในศาสนาต่างๆ ถ่ายทอดคำสอนที่เหมือนหรือคล้ายกันอยู่กว่า70%ส่วนที่เหลืออีก30%เป็นคำสอนที่แสดงความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละศาสนา ซึ่งหมายความว่าคำสอนส่วนใหญ่ของศาสนาหลักในโลกมีแก่นแท้ที่เหมือนกัน เช่นเดียวกันกับแนวปฏิบัติของแต่ละศาสนา แม้ดูจากภายนอกศาสนิกชนของบางศาสนาอาจจะสวมผ้าโพกศีรษะ บ้างก็สวมลูกประคำ หรือบ้างอาจจะแขวนไม้กางเขน แต่พวกเขาล้วนค้นหาความจริงพื้นฐานของเอกภพ และพยายามทำความเข้าใจเจตจำนงขององค์ศักดิ์สิทธิ์หนึ่งเดียวทั้งสิ้น บ่อยครั้งที่คนเราแค่มีงานอดิเรกเหมือนกันก็กลายเป็นเพื่อนกันได้ เมื่อคนแปลกหน้าสองคนมาเจอกันและรู้ว่ามาจากบ้านเกิดเมืองนอนเดียวกัน พวกเขาสามารถพูดคุยกันได้ทันทีราวกับรู้จักกันมานานนับ10 ปีแล้ว แต่เป็นเรื่องน่าสลดใจเมื่อศาสนาต่างๆที่มีคำสอนเหมือนกันกว่า70%ยังมีปัญหาในการพยายามทำความเข้าใจและสื่อสารกันอย่างมีความสุข แทนที่จะพูดถึงเรื่องที่เหมือนกันและจับมือกัน พวกเขากลับตอกย้ำถึงความแตกต่างและวิพากษ์วิจารณ์กันและกัน ทุกศาสนาในโลกนี้ต่างกล่าวถึงสันติภาพและความรัก ถึงกระนั้นพวกเขาก็ยังต่อสู้กันเพื่อสันติภาพและความรัก อิสราเอลและปาเลสไตน์ก็พูดถึงสันติภาพและความยุติธรรม แต่ทั้งสองประเทศยังคงก่อความรุนแรงจนลูกหลานต้องเสียเลือดเนื้อและชีวิต ศาสนายูดาห์ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติของอิสราเอลก็เป็นศาสนาแห่งสันติภาพเช่นเดียวกับศาสนาอิสลาม จากประสบการณ์ของเราในขณะประมวลคัมภีร์ของโลกนั้นทำให้เราเชื่อว่าไม่ใช่ศาสนาใดในโลกที่มีข้อผิดพลาด แต่ที่ผิดพลาดคือวิธีการสอนให้เกิดศรัทธา การสอนที่ผิดนำมาซึ่งอคติและอคตินำไปสู่ความขัดแย้ง ชาวมุสลิมถูกตีตราว่าเป็นผู้ก่อการร้ายหลังวินาศกรรม 11 กันยายน แต่ครอบครัวมุสลิมผู้มีศรัทธาและเรียบง่ายส่วนใหญ่ก็เป็นผู้รักสันติเหมือนเรา นายยัสเซอร์ อาราฟัตที่เพิ่งเสียชีวิตเป็นผู้นำของชาวปาเลสไตน์มาอย่างยาวนาน เขาก็เหมือนกับผู้นำทางการเมืองทั้งหลายที่มีความหวังให้เกิดสันติภาพ แต่เขาก็มีส่วนร่วมกับการปะทะกันในพื้นที่ด้วย ในฐานะประธานองค์การปลดปล่อยปาเลสไตน์ นายอาราฟัตมีปณิธานมุ่งมั่นจะปลดแอกฉนวนกาซาและเวสต์แบงค์ให้เป็นรัฐปาเลสไตน์อิสระ มีการถกเถียงกันมากมายเมื่อเขาย้ายจากกลุ่มเดิมและเริ่มขัดขวางกิจกรรมขององค์กรหัวรุนแรง หลังจากที่เขาได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดีแห่งอำนาจรัฐชาติปาเลสไตน์ในปี 1996 ด้วยความสนใจในการแสวงหาสันติภาพในตะวันออกกลาง ข้าพเจ้าได้ติดต่อกับนายอาราฟัตในโอกาสต่างๆถึง 12 ครั้ง แน่นอนว่าคำพูดที่ข้าพเจ้าพูดกับเขานั้นไม่เคยโลเล หนทางของพระเจ้าเป็นหนทางแห่งความปรองดองและแสวงหาสันติภาพเสมอ ถนนที่มุ่งหน้าไปยังที่ทำงานของนายอาราฟัตเป็นถนนที่ลำบากโดยแท้ ใครก็ตามที่จะเข้าถึงที่ทำงานของเขาจำเป็นต้องผ่านกองกำลังติดอาวุธหนักและผ่านการค้นตัวอย่างน้อย3 ครั้งตลอดเส้นทาง แต่เมื่อสมาชิกของเราไปถึงอาราฟัตซึ่งสวมผ้าคลุมศีรษะชีมักให้การต้อนรับพวกเขาอย่างอบอุ่น สัมพันธภาพเช่นนี้ไม่สามารถสร้างขึ้นได้ภายในวันหรือ2 วัน ต้องใช้เวลานานหลายปีที่เราให้ความจริงใจและทุ่มเทเพื่อสันติภาพในตะวันออกกลาง ด้วยความพยายามอย่างเต็มกำลังของเราและเต็มใจเสี่ยงชีวิตในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งและอยู่ในการควบคุมของกลุ่มก่อการร้ายนั่นเองที่ปูทางให้เราได้รับการยอมรับจากบรรดาผู้นำศาสนาและผู้นำทางการเมืองในระดับนี้ เราใช้ทรัพยากรจำนวนมาก สุดท้ายเราก็ได้รับความไว้วางใจจากทั้งนายอาราฟัตและผู้นำระดับสูงของอิสราเอล ซึ่งอนุญาตให้เราทำหน้าที่เป็นสื่อกลางช่วงเกิดเหตุขัดแย้งอย่างรุนแรงในตะวันออกกลาง ข้าพเจ้าได้เดินทางไปยังกรุงเยรูซาเล็มครั้งแรก เมื่อปี 1965 ก่อนเกิดสงคราม 6 วัน ขณะนั้นกรุงเยรูซาเล็มยังอยู่ภายใต้การปกครองของจอร์แดน ข้าพเจ้าไปยังภูเขาโอลีฟ สถานที่ที่พระเยซูทรงหลั่งน้ำตาเป็นสายเลือด ขณะที่ทรงอธิษฐานก่อนจะถูกนำไปยังศาลของปอนติอัส ปีลาต ข้าพเจ้าวางมือลงบนต้นมะกอกเทศอายุ 2,000 ปี ซึ่งเป็นประจักษ์พยานในค่ำคืนที่พระเยซูทรงอธิษฐาน ข้าพเจ้าตอกตะปู3ตัวลงบนต้นมะกอกเทศ โดยแต่ละดอกแทนศาสนายูดาห์คริสต์และอิสลาม และอธิษฐานเพื่อให้มีวันที่ครอบครัวแห่งศรัทธาทั้งสามจะรวมเป็นหนึ่งเดียว สันติภาพโลกไม่อาจเกิดขึ้นจนกว่าศาสนายูดาห์คริสต์และอิสลามจะเป็นหนึ่งเดียวกัน และตะปูทั้งสามตัวนั้นยังคงอยู่ที่นั่นจนบัดนี้ ศาสนายูดาห์ อิสลามและคริสต์แตกแยกกันอย่างรุนแรงในโลกปัจจุบัน แต่ทว่าทั้งสามศาสนาต่างมาจากรากเหง้าเดียวกัน ประเด็นที่ทำให้แบ่งแยกก็คือความเข้าใจเกี่ยวกับพระเยซูเพื่อคลี่คลายปัญหานี้เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมปี 2003 ข้าพเจ้าจึงขอให้ชาวคริสเตียนเลิกตอกย้ำเรื่องของกางเขนในส่วนที่เกี่ยวข้องกับบรรดาผู้ที่นับถือศาสนาทั้งสาม ดังนั้นเราจึงประกาศให้มีพิธีปลดไม้กางเขน โดยเรานำไม้กางเขนจากอเมริกาซึ่งมีวัฒนธรรมของศาสนาคริสต์เป็นหลัก นำไปฝังลงในทุ่งโลหิตในอิสราเอล ทุ่งแห่งนี้เป็นทุ่งที่ซื้อมาในราคา 30 เหรียญ เงินเท่ากับที่ยูดาส อิสคาริโอตได้รับจากการทรยศพระเยซู จนจบลงด้วยการตรึงกางเขนพระเยซู ในวันที่ 23 ธันวาคมปีเดียวกัน คณะทูตสันติภาพร่วม 3,000 คนจากทุกศาสนาและจากทั่วโลก ร่วมกับชาวอิสราเอลและชาวปาเลสไตน์ 17,000 คน ได้มารวมตัวกันที่สวนเสรีภาพณกรุงเยรูซาเล็ม เพื่อปลดมงกุฎหนามออกจากพระเศียรของพระเยซูในเชิงสัญลักษณ์ และสวมมงกุฎแห่งสันติภาพให้พระองค์แทน จากนั้นพวกเขาได้เดินรณรงค์เพื่อสันติภาพไปทั่วกรุงเยรูซาเล็ม เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นอนุญาตและให้ความคุ้มครองความพยายามของเรา ครอบครัวชาวปาเลสไตน์และอิสราเอลก็ให้การสนับสนุนการเดินรณรงค์เพื่อสันติภาพโดยวางโคมไฟไว้หน้าบ้าน ด้วยการเดินรณรงค์ครั้งนั้น ซึ่งมีการถ่ายทอดสดผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปทั่วโลก ข้าพเจ้าได้ประกาศว่าพระราชอำนาจในฐานะราชาแห่งสันติภาพได้กลับคืนสู่พระเยซูแล้ว หลังจากความเข้าใจผิดและการแบ่งแยกที่มีมานานหลายศตวรรษ ศาสนาคริสต์ ยูดาห์ และอิสลามมีโอกาสที่จะประนีประนอมกันแล้ว มัสยิดอันอักซอ ซึ่งตั้งอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอันดับ3รองจากมัสยิดที่นครเมกกะและเมืองเมดีนา เป็นจุดที่ว่ากันว่าท่านนบีมูฮัมหมัดเสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์ มีกลุ่มเราซึ่งเป็นกลุ่มผสมศาสนาต่างๆเพียงกลุ่มเดียวเท่านั้นที่ได้รับการต้อนรับให้เข้าถึงทุกส่วนของศาสนสถานแห่งนี้ อิหม่ามได้นำผู้นำชาวคริสต์และชาวยิวที่ร่วมเดินรณรงค์เพื่อสันติภาพครั้งนี้เข้าไปยังส่วนที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆภายในมัสยิด เราสามารถเปิดประตูที่เคยปิดสนิทและปูทางให้ผู้นำมุสลิมทั้งหลายได้สื่อสารในระดับใหม่กับพี่น้องชาวคริสเตียนและชาวยิว มนุษย์นิยมชมชอบในสันติภาพ แต่มนุษย์ก็สนุกกับความขัดแย้งด้วย มนุษย์จะนำสัตว์ที่อ่อนโยนที่สุดมาต่อสู้กัน มนุษย์เอาไก่มาชนกันให้มันจิกตีกันด้วยจะงอยปากอันแหลมคม จนเนื้อนิ่มๆของอีกฝ่ายหลุดออกมา และมนุษย์พวกเดียวกันนี้เองที่หันไปบอกลูกๆว่าอย่าทะเลาะกับเพื่อนนะ เล่นกันดีๆ เหตุผลพื้นฐานที่ก่อให้เกิดสงครามนั้นไม่ใช่ศาสนาหรือเชื้อชาติ แต่โยงใยไปสู่สิ่งที่อยู่ในส่วนลึกของมนุษย์ มนุษย์ชอบอ้างเหตุแห่งความขัดแย้งที่ติดอาวุธว่าเป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์หรือเศรษฐกิจ แต่ปัญหาที่เป็นพื้นฐานจริงๆอยู่ที่ตัวมนุษย์เอง บทบาทของศาสนาคือเปลี่ยนมนุษย์ไปสู่ความดีและขจัดธรรมชาติที่ชั่วร้ายของพวกเขาที่หาความสนุกจากการต่อสู้ หากพิจารณาศาสนาหลักๆในโลก ทุกศาสนาต่างยึดเอาโลกแห่งสันติภาพเป็นอุดมการณ์ของตน ทุกศาสนาต่างปรารถนาจะเห็นอาณาจักรสวรรค์ยูโทเปียหรือแดนสุขาวดีกันทั้งสิ้น แม้ว่าศาสนาต่างๆจะเรียกอุดมคตินี้แตกต่างกันไป แต่ทุกศาสนาต่างค้นหาโลกเช่นนั้น ในโลกนี้มีศาสนามากมาย ผู้คนถูกแบ่งแยกเป็นฝักเป็นฝ่ายเป็นลัทธินิกายต่างๆอย่างเห็นได้ชัด แต่ความหวังอันเป็นแก่นแท้ของทุกศาสนานั้นเหมือนกัน คือปรารถนาอาณาจักรสวรรค์และโลกแห่งสันติภาพ จิตใจของมนุษย์ถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยจากความรุนแรงและความเป็นปรปักษ์ แต่อาณาจักรแห่งความรักจะเยียวยาได้